Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
เด ดูยู เฮ้เฮ้
เดี๋ยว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 วันนี้วันเกิดใครเนี่ย
มันเกิดหลอกกับเบลล่า
เหรอไหนล่ะเราเอมิล่า
ไหนอยู่ไหนเหรอ
เอาวันนี้วันนี้เลยวันนี้ไอ้วันนี้เลยนะ
เออ อ่ะอ่ะ
<laughs>
ร้องเพลงใหม่
อ่ะ
Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday to you
เจ้าของวันเกิด
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
วันเกิดใครคะลูก
หลับกับเอลล่า
เออเดี๋ยว
อ๋อนี่เหรอเจ้าของวันเกิดเอาแล้วใครเป่าเนี่ยก็ให้เรากับเอลล่าเป่าสิ
ไอ้หลับกับเบลล่าเป่า เป่า เป่า
แล้วเป่าได้ไหมอ่ะ
อ่ะไม่ได้อ่ะให้เวลาเป่าแทน
อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งเป่า Happy birthday to you อ่ะเป่าทีเนี้ย
Day เป่าลูกเป่าลูกวันเกิดเอลล่ากับหลอบนะคะ
อืม
ครบกี่ขวบนะ
กี่ขวบคะ
เอลล่าห้าขวบ
ไม่ใช่เอลล่าหนึ่งขวบกับหลอบหนึ่งขวบหนูนะห้าขวบแต่เกิดวันเดียวกันนะเห็นไหมเห็นไหมหลอบไปกินเค้กแล้วนะ
เอ้ ย
ไอเรวล่ามากินเลย
รู้งานมากเป่าจะกินเลย
อืม น่าเห็นไหม
โอ้ยเมลล่ามากินกัน
เออ เออเอากิน
โอ้ยกินเลย
เป่าเสร็จก็มากินเลยหลอบเห็นไหมเนี่ย
เอาขอถือหน่อย